สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องอยากจะทดลองวิชาความรักกันสักหน่อยไหม พี่น้องอยากจะลองใช้ชีวิต ไม่ให้เป็นการทำธุรกิจอย่างที่คนอื่นเขาชอบทำกัน คือการดำเนินชีวิตด้วยการใช้ศิลปะหรืออุบาย เพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่รอดในสังคม แต่ดำเนินชีวิตด้วยการแบ่งปันความรัก ซึ่งการดำเนินชีวิตด้วยศิลปะหรืออุบายเพื่อเอาตัวรอด เป็นสิ่งที่เราทำกันมาตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาลแล้วพี่น้อง พ่อแม่ของเราจะสอนให้ลูกๆทำตัวอย่างไรก็ได้ เพื่อให้อยู่รอดไปในแต่ละวัน ขณะที่ไปเข้าเรียนชั้นอนุบาลพ่อแม่ก็จะคอยเฝ้าดูอยู่หน้าประตูโรงเรียนพี่น้อง ดูว่าลูกจะเอาตัวรอดวันนี้ไหม จะร้องไห้งอแงไหม จะคอยชะเง้อหาแต่พ่อแม่ตลอดเวลาไหม เราพ่อแม่ห่วง แต่การจะรู้จักเอาตัวรอดของลูกๆ สอนให้ลูกจะต้องอยู่ในโลกให้ได้ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนกระทั่งเขาโตไปออกเรือน มีแต่เรื่องที่เราสอนลูกชายลูกสาวของเราคือ การเอาตัวรอด จะต้องรอดตั้งแต่ชั้นอนุบาลประถมมัธยมเตรียมอุดมอุดมศึกษา จบมาแล้วก็จะต้องหางานทำให้ได้ จะต้องไต่เต้าตำแหน่งขึ้นไปให้สูงสูง จะต้องมีเงินเตรียมเอาไว้แต่งงาน เลี้ยงตัวเองได้ มีบ้านมีรถมีของใช้ในชีวิต ทัดเทียมคนอื่น การเอาตัวรอดกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับการมีชีวิตของเราไปหมด เราไม่เคยนึกถึงเรื่องการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นเลยจริงๆพี่น้อง หรือถึงจะนึกก็นึกแค่เพื่อว่าทำอย่างไรในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น เราถึงจะยังคงเอาตัวรอดอยู่ได้ เราไม่ได้นึกถึงการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น เพื่อการมีกันและกันอย่างแท้จริงเลยพี่น้อง ทำให้ความหมายของการมีกันและกันกับคนอื่นของคนเราในโลก เป็นคนละเรื่องกับการมีกันและกันกับคนอื่นของคนในสวรรค์ คนในโลกเอาใจใส่ในการมีกันและกันกับคนอื่น อย่างมีนัยยะในเชิงธุรกิจ คือเพื่อว่าทำอย่างไรตัวเองถึงจะไม่ถูกสังคมทำร้าย แต่จะต้องเป็นฝ่ายทำร้ายสังคม หรือเอาอะไรจากสังคมให้ได้มากที่สุด ในขณะที่คนในสวรรค์ไม่ได้คิดถึงตัวเอง ไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองว่าจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ แต่คิดว่าทำอย่างไร เรามนุษย์ทั้งหมดจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะเป็นคนอย่างสวรรค์กันแล้วก็นะพี่น้องนะ เราต้องเลิกความนึกคิดตามธรรมชาติ ที่คนเราเป็นกันมาตั้งแต่เกิด ที่หวังจะเอาตัวรอดของตัวคนเดียว เราจะต้องเริ่มสอนลูกของเราตั้งแต่ชั้นอนุบาลพี่น้อง หรืออย่างน้อยพ่อแม่ต้องมีความคิดนี้อยู่ในใจของตนตั้งแต่แรกที่เริ่มสอนลูกของตน ว่าทำอย่างไรทำอย่างไร ลูกของเราถึงจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนอนุบาล โดยคิดว่าจะเข้าไปอยู่กับเด็กคนอื่น ที่มุ่งแต่จะเอาตัวรอดของตัวเท่านั้น แต่ลูกของเราสนใจว่าจะไปอยู่กับเด็กเหล่านั้น เพราะพวกเขาเป็นเพื่อนของลูก ไปอยู่ด้วยกัน ทำอะไรเป็นไม่เป็นก็ไปทำด้วยกัน ช่วยเหลือกัน อย่าอยู่แต่ของเราคนเดียว แต่ให้ไปรู้สึกว่าเด็กคนอื่นเป็นเพื่อนของลูก ไปรักโรงเรียน ไปรักสถาบัน ไปรักคุณครู ให้เกียรติท่าน อย่าลืมว่าต้องสุภาพถ่อมตน เป็นคนดีมีน้ำใจ ช่วยทำอะไรให้โรงเรียนได้ ลูกต้องไปทำนะลูก อย่าลืมไปสวด ไปเฝ้าศีลนะ ก่อนเข้าเรียนก็ไปเฝ้าศีลขอพรพระ แล้วตั้งใจเรียนหนังสือ ทำดีที่สุดเท่านั้นพอแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าจะได้เกรดเท่าไหร่ จะชนะใครไหม ทำดีเท่านั้น พ่อกับแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกแล้ว พระก็เหมือนกัน อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนกับฝูงเขาด้วย แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาอย่างเขาทุกอย่างนะลูก อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วไปคิดน้อยใจตัวเอง ลูกจงภูมิใจในตัวลูกเอง พ่อกับแม่รักลูกนะ และพระก็รักลูกด้วย นี่แหละพี่น้องที่รัก นี่เป็นจุดเริ่มต้นทางความคิดที่ดี ที่เราพ่อแม่ควรจะสอนลูกของเรา ให้อย่าเอาแต่มองเข้าหาตัวเอง คิดแต่ว่าจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ จะต้องทำอะไรเป็นให้หมดทุกอย่างตามที่ครูสอน แต่ไม่สอนให้ลูกไปอยู่กับเพื่อนๆเลย ไปช่วยเหลือกัน ไปมีเพื่อน ไปรู้จักอยู่กับเพื่อนที่เขายังทำอะไรไม่เป็น แล้วเราพอจะช่วยอะไรเขาได้ เราก็ไปช่วย อะไรที่เราทำไม่เป็น เราก็รู้จักที่จะมีเพื่อน ไปถ่อมตนอย่างมีกันและกันกับเพื่อน ขอให้เขาช่วยเราให้เป็น อย่าหมกอยู่แต่กับตัวเอง ไม่รู้จักมีปากขอความช่วยเหลือ อย่าทะนงตนเกินไป อย่าทิฐิเกินไป มันอาจจะสอนในทางปฏิบัติยากนะพี่น้องนะ ไม่รู้จะพูดกับลูกอย่างไร แต่มันต้องเริ่มมาจากความนึกคิดของเราพ่อแม่ซะก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะรู้เองว่าจะพูดกับลูกกับลูกอย่างไร คนเรามันต้องมีความจริงใจกับคนอื่นพี่น้อง ตั้งแต่แรกฝึกตัว แล้วมันจะไม่เอาแต่เรื่องของตัว ที่จริงมันต้องเริ่มตั้งแต่ในบ้านแล้ว การทำอย่างไรให้ลูกไม่เห็นแก่ตัว เขาต้องรู้จักมีใจห่วงพ่อห่วงแม่ มีน้ำใจกับพี่กับน้อง ในเวลาทานข้าว เวลาอาบน้ำ เวลานอน ทุกลมหายใจพี่น้อง เราสามารถสอนลูกเราได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะไปเข้าอนุบาล แล้วพอถึงเวลาที่เขาไปเข้าอนุบาล เราก็จะไม่ต้องงงว่าจะสอนลูกอย่างไรให้มีคนอื่น เพราะเขามีคนอื่นตั้งแต่ในบ้านแล้ว เขาไม่ใช่จะเอาแต่เรื่องของตัวคนเดียว ไม่มีน้ำใจให้ใครเลย แล้วเมื่อเราสอนเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ให้เขารู้จักนึกถึงคนอื่นอย่างนี้ เมื่อเขาโตขึ้นไป เขาก็จะเป็นคนที่มีใจเปิดกว้างโดยธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนฝึกมากอะไรอีก เพราะใจเขาอ่อนโยน ไม้อ่อนดัดง่ายอยู่แล้วพี่น้อง ไม่ใช่ไปรอให้โตแล้ว ถึงจะมาสอนคำสอนของพระเยซูเจ้า ให้ไปรักคนอื่น มันทำไม่ได้หรอกพี่น้อง ไม้แก่จะดัดอย่างไรไหว เด็กที่มีใจดีกับคนอื่น เมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ ก็จะรู้จักวิธีอยู่กับคนอื่นให้มันเป็นสวรรค์ คือมองเห็นการมีส่วนร่วมของตนกับมนุษย์คนอื่น รู้ว่าต่างคนต่างร่วมกันมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ และต่างคนต่างก็ตัดสินใจด้วยความยินยอมเต็มใจ ไม่มีใครมาบังคับบังคับใครให้ต้องยอมตามทั้งนั้น ไม่มีใครคิดแต่จะเอาความคิดของตัวเป็นใหญ่ ไม่มีใครคิดแต่จะเอาแต่ความคิดของตัวให้ได้ แต่ทุกคนในที่นั้นต่างร่วมกันตัดสินใจ และกำหนดหนทางในการดำเนินการร่วมกัน ไม่มี <coughs> ไม่มีใครเอาแต่ใจของตัวคนเดียวเลย ไม่มีการไปคบกับคนกลุ่มย่อยต่างหาก เพื่อหาแนวร่วมความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วรวมหัวกันคิดหาหนทางจะเอาชนะความคิดของคนกลุ่มอื่นกันให้ได้ การคบกันในกลุ่มย่อย โดยมีจุดประสงค์เพื่อจะเอาความคิดของตัวเป็นใหญ่ เพื่อไปหักล้างความคิดของคนกลุ่มอื่นอย่างนี้ เท่ากับเป็นการสนับสนุนแนวคิดเดิมของการจะทำธุรกิจในการดำเนินชีวิตเพื่อความสำเร็จของตนฝ่ายเดียวนั่นเอง ยิ่งวัน การคบกันในกลุ่มย่อยอย่างนี้ ก็จะยิ่งกินตัวมันเองในที่สุด ต่อไปคนในกลุ่มย่อยที่มีความคิดจะเอาแต่ความคิดของตัวเช่นนี้ ก็จะขัดใจกันเองพี่น้อง และกลุ่มย่อยเช่นนี้ก็จะต้องแตกสลายไป เพราะต่างคนต่างเอาแต่บุคลิกที่จะเอาให้ได้อย่างใจ มาข่มเหงห้ำหั่นกันเอง ทำให้คนในกลุ่มต่างคนต่างจะตีตัวออกห่างกันไป คนในก็ไม่อยากจะอยู่ต่อไป คนนอกที่มองเข้ามาเข้าไป ก็ไม่อยากจะเข้าร่วมสังฆกรรมด้วยพี่น้อง กลุ่มย่อยที่มีเจตนาแอบแฝง เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเช่นนี้ ไม่ได้มีเจตนาในการรวมกลุ่ม เพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาตนเอง ให้หลุดพ้นจากการมีตัวเอง หลุดพ้นจากการจะเอาตัวรอดของตัวคนเดียว แล้วก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่มีคนอื่นในหัวใจ และพร้อมจะเติบโตในความรักเลยแม้แต่น้อย คนในกลุ่มนี้ไม่นานก็จะพบแต่ความเสียใจ เพราะพวกเขาไม่เคยคิดที่จะแก้ไขสมาชิกในกลุ่มของตนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลย มีแต่สนใจว่าทำอย่างไร ตัวเองจะได้ตามที่ตัวเองต้องการกัน ซึ่งพวกเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน ในอันที่จะละทิ้งความต้องการ การแสวงหาแต่พลังอำนาจ ของตัวเอง แล้วหันมาให้ความสำคัญกับการมีชีวิตเพื่อรับใช้คนอื่นอย่างแท้จริง พวกเขาจะต้องตายต่อตัวเองให้ได้เสียก่อน และกลับฟื้นคืนชีพมามีชีวิตใหม่ ที่จะอยู่เพื่อคนอื่นและเพื่อพระเป็นเจ้า พวกเขาไม่เหมือนการรวมกลุ่มของผู้ที่ต้องการจะใช้ชีวิตเพื่อที่จะแบ่งปันความรักให้กว้างขวางออกไปสู่สังคมภายนอก ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตนเอง จากคนที่มีเชื้อของการมีตัวเองหลงเหลืออยู่บ้าง ให้มา <coughs> ให้มาเป็นคนที่ก้าวหน้ามากขึ้นในการมีชีวิตเพื่ออยู่ร่วมกันกับคนอื่น และยิ่งวันยิ่งปรารถนาจะเติบโตในมิตินี้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งการที่คนกลุ่มของคนใช้ชีวิตทำธุรกิจพวกนี้ ถึงอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกันขึ้นมาบ้างก็จริง ซึ่งอาจจะเป็นแค่การเล่นละครสร้างภาพให้ดูดีก็เป็นได้ โดยพวกเขาจะเริ่มสร้างความสนิทสัมพันธ์กันขึ้นใหม่ ด้วยการแค่พยายามจะมารวมตัวกันคิดว่าต่อไปจะทำอะไรอย่างอะไรอย่างไรดีดีๆกันแล้ว แต่มันยังเป็นการรวมตัวด้วยการฝืนใจบังคับกัน มันไม่ได้ออกมาจากใจภายในของสมาชิกในกลุ่มแต่ละคนอย่างแท้จริง เป็นแต่เพียงการตกลงอย่างผิวเผิน เพื่อที่จะมาประชุมร่วมกันตามกำหนดตารางเวลาอย่างเดียว เพียงแค่การตกลงรวมกลุ่มอย่างผิวเผินเช่นนี้ ก็ยังไม่อาจทำให้คนในกลุ่มที่มีชีวิตในเชิงธุรกิจจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงจังอะไรเลยพี่น้อง แต่จะต้องหาวิธีทำอย่างไรให้ไม้แก่เหล่านี้ได้กลับใจของตนจากภายในอย่างแท้จริงเสียก่อน จะด้วยวิธีใดก็ตาม จะเข้าเงียบการฟังเทศน์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่นั่นแหละจะต้องให้คนในกลุ่มนั้นเกิดการกลับใจจากภายในให้ได้อย่างแท้จริง แล้วเมื่อนั้นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงในการดำเนินชีวิตแบ่งปันความรักจึงจะเกิดขึ้นในคนกลุ่มนั้นได้ หาไม่พวกเขาก็จะจมอยู่แต่กับการดำเนินชีวิตในเชิงธุรกิจอย่างนั้นไปจนวันตายของพวกเขาพี่น้อง อย่ากลัวเลยอับราม เราจะเป็นโล่คอยป้องกันเธอ เราจะให้ชีวิตของเธอมีรางวัลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ ข้าแต่พระเป็นเจ้า ชีวิตของลูกมันจะดีได้อย่างไรกัน ในเมื่อตอนนี้กระทั่งจะมีลูกสักคน ลูกยังมีไม่ได้เลย ถ้าลูกตายไปสุดท้ายก็จะมีแต่คนรับใช้เท่านั้นที่จะได้ทุกอย่างของลูกไปครอง จงมองดูท้องฟ้า นับจำนวนดวงดาวเถิด ถ้าเธอนับได้ นั่นแหละลูกหลานของเธอจะมีจำนวนมากมายเช่นนั้น หนังสือปฐมกาลบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบสอง ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บทเทศสำหรับวันพุธ เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ สิบสอง ปีคีพ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ